สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์ สิบเอ็ด สิบสอง Auto นะคะ วันนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะ Honda HRV นะคะ ปี สองพันสิบหก ตัวนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด S รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว S นะคะ ไฟจะเป็นไฟธรรมดา นะคะ แล้วก็ล้อแม็กด้านข้างจะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ยางใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ด้านข้างนะคะ มีติดกันสาดนะคะ แล้วก็ฟิล์มกรองแสงนะคะ ให้แล้วรอบคัน ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์หลัง สอง จุดนะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้รองรับ อี แปดห้า แล้วด้วยนะคะ เชื้อเพลิง ตัวนี้ฝาท้ายธรรมดานะคะ มาดูสภาพรถกัน ตัวนี้ได้รถสวยมากเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอน อ่า มีถาดรองนะคะ ตัวนี้ ถาดรองแล้วก็ ยางอะไหล่เครื่องมืออยู่ครบเลย ตัวนี้นะคะ กุญแจนะคะ นี่เป็นแบบ keyless แบบนี้เลย อ่ะ เปิด นะคะ มาดูด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะ ด้านในเบาะธรรมดา ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตกแต่งภายในสีดำหมดเลยนะคะ ด้านใน นะคะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชัน เดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูด้านบนกัน ตัวนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ สตาร์ทรถกันก่อน เบาะนะคะ สามารถปรับ ขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังได้เลย นะคะ ตัวนี้กระจก ฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะ ออโต้ทั้งขึ้นแล้วก็ลงเลย นะคะ กระจกด้านข้างนะคะ พับไฟฟ้าแบบนี้ได้เลย นะคะ ตัวนี้รถปี สองพันสิบหก นะคะ เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบสอง โล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีปุ่มรับสายวางสายตรงนี้ นะคะ มี cruise control นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูคอนโซลกันบ้างค่ะ ก็มาดูทางด้านคอนโซลกันบ้างนะคะ ตัวนี้คอนโซลนะคะ ดูดีมากๆนะคะ ภายในนะคะ ภายในดูดีนะคะ ไม่สกปรกไม่เลอะเทอะนะคะ ตัวนี้ภายในใหม่มากๆ มีแอร์แบ็กนะคะ ภายใน ตัวนี้ Honda HRV นะคะ ช่องแอร์เขาจะอยู่แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เขาจะไม่มาอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ตัวนี้จอเดิมนะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ ของเดิมติดรถหมดเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้องหลังนะคะ ก็จะขึ้นภาพแบบนี้เลย ตัวนี้เบรกมือไฟฟ้าแล้ว นะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่วางแก้ว ตัวนี้ช่องเก็บของค่ะ อ่า เป็นช่องเก็บของ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ด้านล่างนี่ ตรงนี้จะมี power outlet อีกหนึ่งตัวนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็สามารถวางของสัมภาระต่างๆได้อีก นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบน ด้านบน ไม่ดำนะคะ ไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนักนะคะสำหรับ Honda เอช อาร์ วี ตัวนี้นะคะ ที่บังแดดนะคะ มีกระจกทั้งสองข้างเลย นะคะ ไฟ ติดครบทุกดวง นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เบาะสามารถพับได้ อ่า พับเรียบแบบนี้เลยนะคะ จะพับได้แบบ สี่สิบหกสิบ นะคะสำหรับตัวนี้ อ่า พับได้ไม่ยากไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะ แบบนี้ อ่า แล้วก็เดี๋ยวมาดูเบาะกลางค่ะ เบาะกลางจะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีที่วางแก้วหนึ่งจุด อ่า มีที่ช่องใส่เก็บของนะคะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ มาเริ่มจากฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะ อ่า มาดูฝากระโปรงกันก่อนเลยตัวนี้นะคะ รถนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเลย นะคะ สติกเกอร์อยู่ครบมอกอยู่ครบนะคะ ดูได้เลย ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์กันอยู่ ตัวนี้นะคะจะเป็นขนาดเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้ สำหรับราคานะคะ เราเอามาจัดโปรโมชั่นเลยนะคะสำหรับรถเข้ามาใหม่นะคะ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ย้ำอีกทีเลยนะคะ จัดโปรโมชั่น ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะ ตัวนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดจะเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ ศูนย์รวมรถยนต์ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ของเรานะคะ อยู่ที่ซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า นะคะ กรุงเทพตลิ่งชันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ